เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์4อย่าง ประโยชน์ที่1ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่2ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่3ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่4ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีป 1955
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ เอ้าวันนี้เรามาซ่อมพัดลมติดผนังตามแบบของช่างทวีป อาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมติดผนัง ยี่ห้อ Hatari รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่น พัดลมติดผนัง 6 นิ้ว รุ่น HT-W16R6 นะรุ่นนี้นะ 16 นิ้วนะ 16 นิ้ว อาการเจ้าของบอกว่าเสียงดังนะ หมุนมีเสียงดังนะ มันดังแบบไหนนะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าจะมีอาการเสียงดังอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เอาเสียบปลั๊ก เอาเสียบปลั๊กแล้วนะ เสียบปลั๊กแล้ว เอาไฟเข้าแล้วนี่ ไฟเข้าแล้วนะนะพัดลม Hatari รุ่นนี้นะ เป็นระบบสัมผัสนะ ปุ่มเลข0นี่ on off speed นะ อ๋อ ปุ่มเดียวกันนะ ระบบสัมผัสปิดเปิด แล้วก็ speed เร่งความเร็วนะ อยู่ปุ่มเดียวกันนะ เนี่ย เลข0เนี่ยนะ ปุ่มเดียวกันนะ on ด้วยนะ เปิดด้วย ปิดด้วย แล้วก็เร่งความเร็ว ลดความเร็วนะ อยู่ปุ่มเดียวกันนะ แล้วก็ตั้งเวลา 1 2 4 8 นี่ตั้งเวลานะ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง สูงสุด 8 ชั่วโมงนะ อีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มสวิงนี่ รูปเกือกม้านี่นะ มีทั้งหมด 3 ปุ่มนะ กด on เลยนะ แล้วดูสิพัดลมจะเป็นยังไงนะ เอ้า on ปึ้งปิงก็ไม่มีเสียงนะ ก็ไม่มีเสียงไม่มีเสียงนะพัดลมหมุนไม่มีเสียง ก็เงียบนะเจ้าของบอกเสียงดังนะเสียงดัง โอเคเดี๋ยวเราลองกดสวิงดินะเนี่ยปุ่มสวิงนะเอาลองกดสวิงดิ อ๋อนี่ นะเสียงดังมาจากสวิงเอานะช่างทวีปจับคว่ำหน้าก่อนนะจับคว่ำหน้าก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวช่างทวีปกดปุ่มเปิดแล้วนะเอ้าเปิด อ้าวนะทิ้งกล่องแล้วนะ กดปุ่มสวิงเด้สวิง อ้าวตายนี่มีเสียงดังแล้วนะ นี่นะเสียงดังอย่างนี้เสียงดังอย่างนี้
Oh no!
โอเคนะออฟก่อนนะออฟโอเคนะถอดปลั๊กเลยนะถอดปลั๊กก่อนนะอย่าประมาทเชียวนะปลอดภัยไว้ก่อนนะ พัดลมตัวนี้นะ เวลาเราเปิดนะเปิด speed 1 2 3เนี่ยเสียงไม่ดังนะ แล้วเรากดส่ายเนี่ยพัดลมจะมีเสียงดังนะเพราะฉะนั้นนะเราก็สันนิษฐานว่าปัญหาที่เสียงดังนะ เกิดจากระบบส่ายนะเนี่ยนะเกิดจากระบบส่ายนะ ระบบหมุนไม่มีปัญหานะระบบหมุนไม่มีปัญหาเพราะเราทดสอบแล้วนะ ถ้าเราไม่กดส่ายพัดลมก็จะไม่ดังนะทำงานปกติ เนี่ยพอเรากดส่ายปั๊บพัดลมจะมีเสียงดัง เพราะฉะนั้นนะปัญหาที่มีเสียงดังก็เกิดจากระบบส่ายนะระบบส่าย โอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะ วิธีตรวจสอบ เดี๋ยวเราจะถอดฝาครอบอันนี้ออกมาวิธีถอดเนี่ยเราก็จะต้องเอาจุก อันนี้เป็นจุกปิด ครอบน็อตนะ จุกฝาครอบน็อตเนี่ยนะเราจะต้องเอาออกก่อนนะงัดออกมา นะ เอาละออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่เราก็จะเห็นน็อตแล้วนะน็อตยึดฝาครอบพัดลมนะไปควงขันออกมานะปัญหาก็อยู่ตรงระบบส่ายเนี่ยนะตรงเฟืองเนี่ยนะ ไม่เกี่ยวกับมอเตอร์พัดลมนะ ไม่เกี่ยวกับแกนไม่เกี่ยวกับบูชนะไม่เกี่ยว เพราะว่ามันหมุนแล้วไม่มีเสียงนะแต่พอเราเปิดสวิงเนี่ยเปิดส่ายแล้วมันมีเสียง ก็สันนิษฐานว่ามันต้องมาจาก ระบบส่ายเนี่ยนะเฟืองนะเฟืองเอาละเสร็จแล้วนะแล้วก็ยกฝาครอบออกมาเลยนะเนี่ยยกออกมาเลยโชว์เอาละออกมาแล้วเราไม่ต้องไปถอดใบอะไรก็ได้นะเนี่ยพวกกระจังพวกใบไม่ต้องไปถอดเพราะว่าเราจะตรวจสอบเฉพาะ ระบบเฟืองส่ายนี่เองนะ ระบบเฟืองส่ายนะเพราะฉะนั้นเราถอดฝาครอบออกมาอันเดียวก็พอแล้วนะแล้วก็สามารถซ่อมได้แล้วนะไม่ต้องไปรื้อทั้งหมดนะ <laughs> เดี๋ยวใส่คืนไม่ถูก <laughs> นะ ช่างทวีปใส่คืนไม่ถูกมาหลายเครื่องแล้ว <laughs> นะ โอเคเนี่ยแค่นี้พอแค่นี้พอ เราก็ได้ถอดฝาครอบออกมาแล้วนะก็จะเห็นแล้วนี่อันนี้มอเตอร์นะ มอเตอร์ส่ายนะรุ่นนี้เป็นมอเตอร์นะมอเตอร์ส่าย มอเตอร์ส่ายแล้วนี่ก็จานส่ายนะ จานส่ายนี่แกนส่ายนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ ก่อนตรวจสอบเดี๋ยวเราก็จะถอดน็อตอันนี้ออก นี่นะเดี๋ยวเราจะถอดน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะ เพื่อไม่ให้ขาตั้งเนี่ยเพื่อไม่ให้ขามันส่ายนะ ซ่อมลำบากนะเดี๋ยวเราก็จะถอดน็อตอันนี้ออกนี่ ถอดน็อตอันนี้ออกตัวหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเรามาป้อนไฟเข้าไปใหม่นะ ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน เอาละ ออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเอาก้านส่ายออกเลยนะ ออกแล้วนะ ก้านส่ายออกแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันอีกทีนะ ดูซิเสียบปลั๊กก่อนนะเสียบปลั๊กก่อน เอ้าเสียบปลั๊กนะกด speed ซิ โชว์เอาเบอร์2เลยนะ นะ หมุนหมุนเนี่ยพอหมุนแล้วมันมีเสียง ได้ยินเสียงไหม นะหมุนมีเสียงเพราะฉะนั้นปัญหาเกิดจากระบบเฟืองเนี่ยกับมอเตอร์เนี่ยนะ เนี่ยนะ ปัญหาเกิดจากมอเตอร์หรือว่าเฟืองเท่านั้นเองนี่เห็นไหม นะปิดสวิตช์ก่อนปิดสวิตช์ก่อน นะปิดสวิตช์ก่อนนะปิดสวิตช์ก่อนถอดปลั๊กก่อนนะถอดปลั๊กก่อน นะ เอาละนะเราก็รู้แล้วนะว่าเสียงที่มันดังเนี่ยเกิดจากระบบส่ายแต่ว่ามันเกิดจาก เฟืองส่าย หรือว่าเกิดจากมอเตอร์ นะ เกิดจากเฟืองส่ายหรือว่ามอเตอร์เฟืองส่ายหมดอายุหรือเปล่านะเฟืองส่าย เขี้ยวหรือซี่เนี่ยมันล้มหรือเปล่านะมันฉีกขาดหรือเปล่าหรือเกิดจากมอเตอร์ นะ ถอดน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนี่นะน็อต จานส่ายเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะถอดน็อตจานส่ายออกมาเพื่อที่จะให้ตรวจสอบลึกเข้าไปอีกทีนึงนะว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะถอดจานส่ายออกมาเนี่ยนะถอดน็อตนี้ออกมาก่อนนะถอดน็อตออกมา เราจะได้ตรวจสอบมอเตอร์ว่ามอเตอร์มันเสียหรือเปล่านะ หรือว่ามันเป็นที่จานจ่ายนะจานส่ายนะ หรือว่ามันเป็นที่จานส่ายนะเอาออกมาแล้วออกมาแล้ว นะแล้วก็ดึงออกมานะดึงออกมาเลยนี่ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วโอเคเราก็จะเหลือแต่มอเตอร์ส่ายแล้วนะนี่มอเตอร์ส่าย เสียบปลั๊กนะเอาเสียบปลั๊กแล้วนะ On อ้าวแล้วนะกดปุ่มสวิงเนี่ยนะเอากดสวิงอ้าว นะนี่เห็นไหม ก็ยังดังอยู่นะ ก็ยังมีเสียงดังอยู่นะยังมีเสียงดังอยู่ off นะกด off แล้วนะกด off ถอดปลั๊ก อ้าวละนะ เราก็รู้สาเหตุแล้วนะเนี่ยนะ ถอดจานส่ายออกหมดแล้วเหลือแต่มอเตอร์นะพอเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปนะ กดปุ่มสวิงนะกดปุ่มสวิงมอเตอร์หมุน ก็ยังมีเสียงดังเพราะฉะนั้นนะ เราก็สันนิษฐานได้ว่าเสียงที่ดังเกิดจากมอเตอร์นะมอเตอร์นะมีปัญหานะตัวเจ้าปัญหาเจอแล้วเจอแล้วตัวเจ้าปัญหานี่แหละตัวนี้แหละนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะถอดมอเตอร์ออกมาเลยนะถอดมอเตอร์ออกมาเลย วิธีถอดนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะตัดสายมอเตอร์เฟืองส่ายนะมอเตอร์ส่ายนะเดี๋ยวเราตัดสายมาเลยนะ ยังไงตัวนี้มันเสียแน่นอนอยู่แล้วนะ เนี่ยเราก็ตัดสายออกเลยนะตัดเลยนะตัดเลยเอ้าตัดก็ตัดสิชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับอ้าวหนึ่งเส้น อีกเส้นหนึ่ง โชว์เอาเรียบร้อยนะ ต่อไปนะตัดสายออกแล้วเราก็จะขันน็อตออกมานะมันจะมีทั้งหมด2ตัวนะเนี่ยหนึ่งนะมันมี2ตัวนะตรงนี้อีกตัวนะ2นี่นะ2ตัวนะ ขันน็อตออกมานะ เสียงดังนะ เวลากดปุ่มส่ายแล้วมีเสียงดังนะเกิดจากมอเตอร์เนี่ยมอเตอร์ตัวเนี้ยนะเราก็ได้ตรวจสอบไปแล้วนะ เกิดจากมอเตอร์มันเสีย อ้าวละออกมาแล้วหนึ่ง ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปไปเบิกอะไรมาก่อนนะ คอยสักครู่ อ้าวละนะช่างทวีป ก็ได้เบิกอะไรมาแล้วนะ
โอเค
มอเตอร์ไซค์ แล้ว ดูของเก่าเต้ นี่อันนี้เสียนะ เหมือนกันไหมเนี่ยเหมือนกันไหมดูที่เหมือนกันไหมใช้ไฟ AC 220 โวลต์นะเหมือนกันนะเนี่ย220 โวลต์ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ถูกต้อง 4.5 วัตต์เท่ากันนะ นี่นะ 4.5 วัตต์เท่ากันนะ 4.5 วัตต์จำนวนรอบ 20 ถึง 24 รอบต่อนาทีนะส่วนอะไรที่ช่างทวีปเบิกมานี่ 15.5 ถึง 18.6 นะ 15.5 ถึง 18.6 รอบต่อนาทีนะอันนี้ช้ากันหน่อยนะ ช้ากันหน่อยแต่ว่าใช้กันได้นะใช้กันได้ไม่มีปัญหานะโนพอมแพมนะ ไม่มีปัญหานะ วิธีเปลี่ยนก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราก็จะเอา สลักล็อกแกนส่ายเนี่ยนะสลักออกจากมอเตอร์ส่ายอันเดิมนะอันนี้มันเสียแล้วนะ อันนี้มันเสียแล้วเดี๋ยวเราก็จะถอดสลักออกมาก่อนนะวิธีเอาออกเดี๋ยวเราก็จะค้อนตอกนะค้อนตอกออกมานะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ
อะไรนะป๊อป สองห่อก็คุ้มแล้วต้น
เอาละ คีมดึงไม่ออกนะคีมดึงไม่ออกมันแน่นเราก็ใช้ตะปูอันนี้ตะปู2 นิ้วนะตะปูตอกไม้นะส่งนะตอกส่งไปเนี่ยนะเนี่ย อัดเข้าไปตรงเนี้ยนะตอกส่งลงไปนะ อ้าวออกแล้ว นะออกแล้วออกแล้ว นี่ นะออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว นะต่อไปนะเราก็เอาสลักมาใส่อันใหม่นะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้คีมปากแหลมเนี่ยนะ คีมปากแหลมเนี่ยจับนะจับสลักนะ เพราะมันอัดลงไปไม่ได้นะมันแน่นนะเดี๋ยวเราจะใช้คีมจับสลักก่อนนะคีมจับสลักก่อน อัดลงไปให้มันอยู่ นะ อยู่แล้ว นี่นะอยู่แล้วนะอยู่แล้วเราก็ใช้ค้อนตอกอัดลงไปเลยนะ ใช้ค้อนตอกอัดลงไปเลยเนี่ยอัดลงไปเลย เท่ากันยัง เนี่ย อ้าวนะเท่ากันแล้วนะสองด้านเท่ากันแล้วนะสองด้านเท่ากันแล้วโอเคนะต่อไป นะเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะ เนี่ยนะใส่เข้าไปเลยอ๋อเดี๋ยวก่อน มันสกปรกมากเลยนะ น้ำมันมันเยิ้มเดี๋ยวเราทำความสะอาดซะหน่อยนะทำความสะอาดซะหน่อย เอาละนะโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะ ให้สลักเนี่ยเห็นไหม เนี่ยให้สลักเนี่ยนะมัน ลงบาก เนี่ยที่แกนส่ายมันจะมีบากอยู่นะเป็นร่องนะเป็นร่องบากเนี่ยเป็นร่องบาก แล้วก็เอาแกนเนี่ยเอาสลักเนี่ยนะให้ลงร่องบากเลยนะให้ลงร่องบากไปเลย นะ ใส่ให้ลงร่องบาก นะเราจะเห็นรูแล้วนี่นะรูตรงแล้วนะ รูตรงแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น็อตยึดเลยนะ ใส่น็อตยึด2 ตัว ขันให้แน่นนะให้แน่น เอาละให้แน่นนะไม่ต้องให้ตึงมากนะให้มันแน่น พอรู้สึกแน่นก็พอนะ ไม่ต้องให้แน่นมากนะไม่ต้องให้แน่นมากเดี๋ยวพลาสติกมันจะแตกนะพลาสติกจะแตกเอานี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะตรงนี้อีกตัวหนึ่งสองตัวนะน็อตยึดสองตัว เอาละเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไปนะต่อสายเลย ตอกสายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อเลยนะ เชื่อมต่อกันเลยอ้อเดี๋ยวนะก่อนต่อนะ ก่อนต่อ เดี๋ยวเราก็จะใส่ท่อหดไปก่อนนะนี่สวมท่อหดไปก่อน นะเดี๋ยวต่อเสร็จเราจะได้เอา เลื่อนท่อหดมาปิดนะ กันช็อตนะกันช็อต นะใส่ไปก่อน สวมท่อหดไปก่อนนะท่อหดอันนี้ก็เบอร์ 3.5 นะ เบอร์ 3.5 เนี่ยนะท่อหดอันนี้นะเบอร์ 3.5 เราก็สวมไปก่อนนะ สวมไปก่อน เอาละนะเราก็ต่อเลย นะสีเดียวกันต่อสีเดียวกันนะสีดำเข้าสีดำนะเนี่ยนะ สีดำเข้าสีดำต่อสีเดียวกันไปเลยนะ มัดไปเลยสีขาวต่อสีขาวนี่นะสีขาวต่อสีขาว มัดไปเลย แล้วมัดให้แน่นเลยนะมัดให้แน่นเลยนะพอแน่นแล้วเราก็ดึงนี่ดึงท่อหดมาปิดนี่ท่อหดนะดึงมาปิดดึงมาปิด นะ ดึงมาปิด นะใช้ไฟลนนะมันจะได้หดนะ เนี่ยเขาเรียกท่อหดเพราะว่าพอโดนความร้อนแล้วมันก็จะหด เขาจึงเรียกว่าท่อหดนะนี่หดแล้วเห็นไหมโอเคนะ โอเคต่อไปสีดำสีดำนะ สีดำแล้วก็พับไป ดึงเอ็ด เอาละนะ เอาละนี่เรียบร้อยเอานะเรียบร้อยเรียบร้อยนะแล้วก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว cable tie รัดเก็บสายให้เรียบร้อยหน่อยนะเก็บสายให้เรียบร้อยหน่อย นะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยหน่อย แต่ใครไม่มี cable tie ก็ไม่ต้องไปรัดหรอกนะ ไม่ต้องไปรัดหรอกไม่มีก็ไม่ต้องแต่ช่างทวีปก็มีอยู่นะก็มีอยู่ ก็เลยทำให้สวยงามหน่อยให้มันเรียบร้อยหน่อยนะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องแล้วนะปล่อยให้มันยาวงั้นแหละนะ เอาละ นะตัดไอ้ที่ยาวนี่ตัดออกนะยาวเกะกะโช เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปนะ นี่นะจานสายนะจานสายแล้วก็ใส่ไปเลยนะใส่ไปเลย ต่อไปเดี๋ยวเราก็ขันน็อตยึดเลยนี่นะน็อตยึดนะน็อตยึดจานสาย แน่นแล้วแน่นแล้วต่อไปนี่ก้านสายนะ ก้านสาย อ๋อยกนะนี่ยกขามานะยกขาพัดลมนะยกขาพัดลมขึ้นมาเนี่ยยกขึ้นมาให้มันเข้า นะ เอาละเข้าแล้วนะเข้าแล้ว น็อตยึดนะน็อตยึด เอาละแน่นแล้ว นะแน่นแล้วนะแน่นแล้วแน่นแล้ว ต่อไปนะฝาครอบมอเตอร์นี่นะกะโหลกนะหรือใครก็เรียกกะโหลกนะ ใครจะเรียกกะโหลกก็ได้นะเรียกฝาครอบก็ได้นะ ขันน็อตยึดเลยนะขันน็อตยึดเลย เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วนะจุกปิดหัวน็อตนี่นะจุกปิดหัวน็อตใส่ไป โอเคนะเรียบร้อยเรียบร้อยนะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทดสอบเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปเลยนะ ทดสอบดูซิว่าจะใช้ได้ไหมนะอ้าวเสียบปลั๊ก อ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้ว อ้าวไฟเข้าแล้วนะไฟเข้าแล้ว กดหมุนเลยนะออน อ้าวเปิดแล้วดังกิ๊บแล้วนะ อ้าวนะพัดลมเงียบนะพัดลมเงียบ โอเคกดตายได้นี่นะ กดสวิงอ้าวปุ่มสวิงนี่อ้าวสวิง อ้าว หมุนแล้วนี่นะสวิงแล้วเป็นไง เงียบกริบเลยเห็นไหม
Yes.
นะ พัดลมนะ เงียบกริบเลย ทีนี้ไม่มีเสียงแล้ว ไม่มีเสียงแล้วนะ โอเคนะ พัดลมก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ
โครงการฝึกอบรมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ไลน์ ทวีป 1955